Oh wow, that's really good. She got a full mouth. Okay.
วิธีใส่ Thrumpnail ในเพจนะคะเวอร์ชันอัปเดตเดือนมิถุนายน ปี 2021 ค่ะนะคะเรามาดูกันเลย วันนี้เราจะมาใช้มือถืออย่างเดียวนะคะในการทำแบบนี้ แต่ถ้าใครนะคะมี โน้ตบุ๊กนะคะหรือคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้ได้เลยยิ่งสะดวกด้วยมันเป็นรูปใหญ่นะแต่ว่าอันนี้เราจะทำในมือถือนะคะ ทุกคนพร้อมหรือยังเราจะต้องมีแอป Google Chrome นะคะใครยังไม่มี pause ก่อนไปอัปเดตแล้วก็ไปอัปโหลดมานะคะโอเคเราก็จะไปคลิกตรงนี้เลยค่ะเพื่อที่จะเข้าไปที่ Google Chrome นะคะก็คือตัวนี้คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะสำหรับใครที่ ยังไม่เคยได้มาทำหลังบ้านหรือทำเวอร์ชันเดสก์ท็อปในมือถือ ก็อาจจะต้อง set up นะคะไปดูที่ 3 จุดตรงนี้ เลื่อนมาแล้วนะคะให้มันเซตเป็นเวอร์ชัน เดสก์ท็อปนะคะก็คือตรงนี้นั่นเอง ก็ติ๊กถูกได้เลย พอติ๊กถูกแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งเมื่อเราเห็น M อยู่ช่องบน นี้เลยใช่ไหมคะ ให้เปลี่ยนเป็นนะคะ M ก็คือ Mobile เราจะดูในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ค่ะทุกคนคลิกเข้าไปเลยแล้วเราก็จะต้องพิมพ์ว่า www.facebook.com นะคะพอได้แบบนี้แล้ว คลิกเลยค่ะ คลิก ได้แล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็จะได้แบบนี้เราไปที่3ขีดตรงนี้เลยค่ะหรือที่เขาเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะคลิกเข้าไปเลย นะคะแล้วเราก็ไปที่เพจของเราค่ะนะคะเพราะว่า วิธีการนี้มันจะแก้ไขได้แต่ในเพจอย่างเดียวนะคะ Facebook ปกติส่วนตัวทำไม่ได้นะคะเราไปที่เพจเลยค่ะ มาที่เพจแล้วนะคะก็เลือกเพจที่เราต้องการที่จะแก้ไขเลยค่ะคลิกเข้าไปเลยค่ะโค้ชออมนะคะ เราก็รอพักนึง แล้วทีนี้เราก็สามารถนะคะนี่ค่ะ หุบหรือว่าทำให้มันเล็กลง ใหญ่ขึ้นได้ตามสบายเลยนะคะใช้นิ้ว2นิ้วค่ะเลื่อนเลยว่าเราจะเอาไลฟ์ไหนที่ดูแล้ว ไม่สวยหรือไม่ชอบสมมุติว่า เอาเป็นไลฟ์เมื่อเช้าแล้วกันนะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเองพอถึงตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะนะคะติ๊กที่3จุดไข่ปลาตรงนี้ค่ะติ๊กเลย
Well, I'm tell you something about me.
รอสักพักนะคะให้มัน ทำการ นั่นไปก่อนนะคะโดยเฉพาะถ้า Wi-Fi ช้ามันก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ มาแล้วค่ะไปปุ๊บนะคะไปที่ปากกาเลยค่ะ edit post นะคะภาษาไทยก็แก้โพสต์ค่ะแก้ไขโพสต์นั่นเองคลิกไปที่ edit post มาแล้วใช่ไหมคะก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะน่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วมันยังไม่มีหน้าตาแบบนี้นะพอเราเห็นอัปเดตใหม่ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆกันค่ะมาถึงแล้วเราไปที่ จิ้มที่ Video Option เลยค่ะ ที่เป็นรูปปากกานะคลิก
Bang my neck like this again, you gonna bang.
พอเข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถที่จะ ไปที่ Change Thumbnail ได้เลยนะคะ Change Thumbnail ค่ะ คลิกเลยค่ะ พอคลิกมาแล้วมันจะมี3 choice ให้เลือกก็คือนะคะ อันแรกก็คือ Choose Suggested หมายความว่า Facebook เขากำหนดมาให้เองเลย มันก็สามารถไปกำหนดได้นะคะว่าจะอะไรยังไงแบบไหนถ้าสมมติว่าเนี่ยคือปัจจุบันนะคะหน้าปัจจุบันถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถที่จะ คลิกนะคะเพื่อที่จะไปเลือก Facebook เนี่ยจะกำหนดมาให้เราประมาณ 4-5 ภาพแล้วแต่นะคะเราก็ลองคลิกดูนะคะคลิกดู เห็นภาพเล็กๆนี่ไหมคะนี่คือเป็น ภาพ thumbnail ที่จะไปปรากฏนะคะเราก็เลือกได้เลยคลิกเห็นไหมมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ
Oh, just now.
ถ้าสมมุติเราไม่ชอบใจมันอีกวิธีหนึ่งก็คือ Upload Image นะคะก็คือตัวต่อมานี่เอง ก็คือการที่เราไปเตรียมภาพสวยๆไว้เราไปแต่งภาพแล้วอาจจะใส่ตัวหนังสือก็แล้วแต่เราก็สามารถที่จะใช้วิธีการนี้นะคะ Upload Image คลิกเลยค่ะ มาถึงปุ๊บเราก็คลิกที่ Upload Image ตรงนี้เลยนะคะ คลิก แล้วก็ไปเลือกภาพที่เราได้แต่งไว้นะคะสำหรับโค้ชออมได้แต่งภาพนี้ไว้แล้วคลิกเข้าไป เสร็จสิ้นนะคะ ภาพเข้ามาแล้วค่ะทีนี้ภาพ ก็จะนะคะ พอเรากดเซฟปุ๊บภาพนี้มันจะมาอยู่แทนภาพข้างขวาตรงนี้ค่ะที่นั่งยิ้มใส่แว่นตาตัวนี้นะ ก็สามารถที่จะ กดเซฟได้เลยนะคะ ถ้าโอเค เซฟตรงนี้ แต่ในที่นี้นะคะโค้ชออมจะพาทำอีกอันนึงค่ะทุกคน เราไปที่ choose from video แบบนี้คลิกเข้าไปเลย วิธีการนี้คือนะคะหบดูนิดนึง เป็นการเลือกค่ะ เลือกว่าเราไลฟ์ไปกี่นาที สมมุติว่า 30 นาที มันก็จะเอา วิดีโอทั้งหมดมาให้เรา ลองคลิกเลือกดูว่าเราจะชอบแบบไหนเห็นไหมคะ ในภาพนี้มา ข้างล่างนี้นะคะ คลิกอีกทีนึง คลิกไปเรื่อยๆ จนเราแบบเราชอบอันไหนเราก็สามารถกดเซฟได้เลย แบบที่เราต้องการนะคะ แบบนี้ กดได้เลย ในที่นี้เดี๋ยวโค้ชออมเลือก ภาพไหนดี ไม่ชอบใจแล้วก็คลิกไปเรื่อยแล้วจะสังเกตนะคะว่า อันเล็กฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยมันคือ thumbnail ที่จะโชว์นะคะ พอถ้าเราคลิกเสร็จแล้วมันจะไปโชว์ในภาพใหญ่ ก็คือภาพที่เราเลือกนะคะ สมมุติแล้วกันเนาะ สมมุติว่าต้องการที่จะเลือก อันนี้นะคะ เราก็เซฟได้เลยค่ะ
Over there with them robot guys.
แล้วมันก็จะโหลดนิดนึง ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เรามากดเซฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เซฟ
Got to time. So once we did that, we got
ขั้นตอนแค่นี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนให้เราเลยเห็นไหมคะ ก็จะกลายมาเป็นหน้านี้ทันที โอเคไหมคะ สำหรับคลิปนี้โค้ชออมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ